สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ Namthip ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านที่สนใจในการทำลูกชิ้นของแม่ Namthip นะคะ คลิปนี้แม่ Namthip ก็จะมาบอกวิธีการทำลูกชิ้นเนื้อค่ะ หากผิดพลาดประการใดหรือบอกไม่ละเอียดอย่างไร ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะคะ แม่ Namthip ยินดีที่จะปรับปรุงค่ะ เราไปดูวิธีการทำลูกชิ้นกันเลยค่ะ
เนื้อชิ้นที่แม่ Namthip เอามาผสมนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 13 ยูโรกว่านะคะ เนี่ยชิ้นนี้ก็ 16-17 ยูโรไปแล้วนะคะ ส่วน เนื้อสับนะคะ เนื้อสับ แบบสำเร็จก็อยู่ที่กิโลกรัมละ 7 ยูโรนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นทุนถือว่าไม่ถูกนะ ถ้าเราไม่ผสมชิ้นเนื้อก็ได้ แต่กลิ่นของลูกชิ้นเนื้อมันจะน้อยนะคะ มันแทบไม่ได้กลิ่นเลย แต่ถ้าเราผสมแล้วมันจะอร่อย แล้วก็ได้กลิ่นของ ความเป็นเนื้อมากขึ้นนะคะ แม่ Namthip ก็เลยเอามาผสมนะ ก็เลยไม่ได้ใช้เนื้อสับอย่างเดียวนะคะ ถ้าใช้อย่างเดียวก็ได้แต่ เนาะคุณภาพมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ เราก็เอาเนื้อไปล้างน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลาะเอาไขมันออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นค่ะ ก็ล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ Namthip ก็จะมา เลาะเอาไขมันออกนะ เนี่ยค่ะเราก็เลาะออกเนาะ เอาแต่เนื้อนะ นี่ค่ะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ เดี๋ยวแม่ Namthip ก็จะเอาไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะละเอียดดีมาก เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเนื้อสับที่เราซื้อมาเป็นแพ็คนะคะ มาปั่นรวมผสมกันแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อสับ สำเร็จรูปที่เราซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเขาไปปั่น แล้วก็เอามารวมกันกับเนื้อที่เป็นชิ้นนะคะ แล้วเราก็ จะเอามานวด พอนวดเหนียวดีแล้วนะคะ เราก็เอาไป ปั้นเป็นลูกๆ ลงกระทะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ นี่ค่ะก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็อันนี้ก็เป็นเนื้อชิ้นนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ ผสมกันนะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ1กิโลกับ2ขีดนะ เดี๋ยวเราจะมาผสมเครื่องปรุงใส่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อบดสำเร็จรูป แล้วก็ เนื้อชิ้นนะคะ เราก็ผสม ไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมเครื่องปรุงกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องกันนะคะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ รสดี 1 ช้อนชา ผงกระเทียม 1 ช้อนชา กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ พริกไทย 1 ช้อนชา ผงฟูนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ ผงแอคคอต 1 ช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่แป้งมันนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เอาน้ำแข็งผสมกับน้ำ แล้วก็จะเทใส่ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ
น้ำเย็นจัด 300 ml นะคะ
แม่ Namthip ก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นรวมกันนะคะ พร้อมกับน้ำนะคะ นี่ค่ะ น้ำเย็นจัด เราก็จะค่อยๆใส่ไป ทีละนิดนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะ เราก็จะปั่นแบบนี้ประมาณ 15 นาทีนะคะ
อันนี้ก็ 15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาเอา ใส่ในกล่อง เอาเข้าตู้ฟิตนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ปั่นเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอา ใส่ใน กล่อง แล้วก็เอาไปแช่ตู้ฟิตนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เอาไปปั้นลงหม้อได้แล้วนะ แต่แม่น้ำทิพย์ชอบเอามานวดอีกเนาะ เขาจะได้เด้งๆนะคะ จะได้เด้งๆแล้วก็อร่อยนะเนี่ยบอกหมดเปลือกเลยนะคะ บอกสูตร ที่ทำขายหมดเลยนะคะเนี่ยสูตรทำขายในต่างแดนนะมีลูกค้าจองแบบ เยอะมากข้ามปีเลยนะคะเพื่อนๆแต่ก็ทำไม่ทันนะคะเพราะว่าทำคนเดียวไม่มีใครช่วยนะคะ ก็เลยช้าเนาะลูกค้าบางคนก็บ่นนะคะว่า ทำไมช้าจังละแม่น้ำทิพย์ แม่น้ำทิพย์ทำคนเดียวนะคะเพราะว่านวดด้วยเนาะ งานหลักก็นวดนะคะอันนี้เป็นรายได้เสริมนะคะเป็นงานเสริมนะ งานเสริมก็ต้องรอนิดนึงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันเนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้ฟิตกันนะคะ แช่ไว้ในตู้ฟิต 45-50 นาทีนะแล้วเราก็จะเอามานวดอีกทีหนึ่งให้เขามีความเหนียวเด้งแล้วก็ปั้นลงกระทะกันค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเอาใส่ไปในตู้ฟิตประมาณ 45-50 นาทีนะแล้วเราก็จะเอามานวดอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เขามีความเหนียวดีแล้วเราก็จะเอาไปปั้นลงกระทะกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนวดแป้งนะคะแม่น้ำทิพย์ก็ยกให้เป็นเครื่องนวดลูกชิ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ยกให้เขาไปเลยนะ อันนี้เราก็เอาออกมาจากตู้ฟิตแล้วนะคะ50 นาทีผ่านไปเราก็เอาออกมาจากตู้ฟิตนะคะ แล้วเราก็จะมา ใส่ในเครื่อง นวดแป้งนะคะนวดประมาณ15 นาทีนะแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นลูกๆลง กระทะกันค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมี ความแข็ง ของน้ำแข็งนะคะแต่แข็งไม่มากนะเนี่ย ก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะไม่เยอะนะ ถ้าแข็งเกินไปเดี๋ยว จะนวดลำบากนะคะ
จะว่าไปแล้วก็อุ๊ยข้างในนี่แข็งอยู่นะคะเนี่ย ก็ถือว่าแข็งนะ50นาที ก็แข็งไม่เยอะนะคะแม่ Namthip ว่ากำลังพอดีเนาะเย็นละกำลังเย็นพอดีนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมานวดกันนะ เราก็จะปั่นเขาประมาณ15นาทีนะคะ ก็เอาน้ำใส่ถ้วยแล้วก็ช้อนนะคะ เอาไว้ตักลูกชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ พอต้มได้สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ Namthip ก็จะเปลี่ยนไปอีกหม้อหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้สีประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเปลี่ยนอีก กระทะหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ พออันนี้เริ่มสุกดีแล้วนะเราก็จะเปลี่ยน มาอีกที่หนึ่งนะคะ สุกแล้วแต่คือแค่รอบนอกนะ ด้านในเขายังแดงๆอยู่เห็นไหมคะ เราก็จะเอามาต้มอีกหม้อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะหม้อสองตอนนี้เขาก็เริ่มฟูเห็นไหมคะ เริ่มฟูพองแล้วก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะเด้งๆเลยนะคะ เด้งๆพองๆเลยค่ะเพื่อนๆลูกชิ้นเนื้อของแม่ Namthip นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักออกมาผึ่งไว้ให้เขา แห้งนะคะ นี่ค่ะมาผึ่งไว้ให้เย็นนะพอเขาเริ่มเย็นแล้วก็แห้งดีแล้วนะเดี๋ยวแม่ Namthip ก็จะเอาไปใส่ถุง ซีลนะคะ ถุงละครึ่งกิโลค่ะ วันนี้ลูกชิ้นเนื้อก็อยู่ที่ประมาณ6กิโลนะคะ
เราก็จะทำอย่างนี้จนเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้นะ ต้มไป2รอบ จนเสร็จ6กิโลนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ใส่ถุงซีลนะคะ อันนี้เราก็เอาใส่ถุงนะคะ เตรียมซีลจ้ะ นี่ค่ะลูกชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้เราก็ใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชั่ง อีก10กว่าหน่อยๆ โอเค อันนี้เราก็ชั่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียงนะ เนี่ยค่ะ จัดเรียงแบบนี้นะคะ จัดเรียงเสร็จแล้วเราก็จะเอามา ซีลกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาซีลกันนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็กดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ครึ่งกิโลลูกชิ้นเนื้อนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ Namthip ก็จะซีลต่อไปจนเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ
ลูกชิ้นเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ซีลใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำได้แค่6กิโลเนาะ ทำไปช้าๆค่ะเรื่อยๆนะคะ แม่ Namthip ก็จะเอาลูกชิ้นมา แช่แข็งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ ส่งต่างจังหวัดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่ลูกชิ้นทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลูกชิ้น หมูนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็แพ็คใส่กล่องกันค่ะ